ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรม ปั้นดินน้ำมันกันนะคะ วันนี้เราจะมาปั้นต้นไม้กันค่ะ นักเรียนเตรียมดินน้ำมันนะคะที่คุณครูให้ไว้นะคะ ก็จะมี2สีคือสีน้ำตาลนะคะ กับสีเขียวนะคะ บางคนอาจจะได้สีเขียวอ่อน หรือบางคนอาจจะได้สีเขียวแก่นะคะ เมื่อเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย นักเรียนก็หักดินน้ำมันนะคะ นี่ก้อนสีน้ำตาล ก้อนสีน้ำตาลนะคะ หักออกครึ่งหนึ่ง นักเรียนก็ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาคลึงยาวๆ คลึงให้เป็นยาวๆนะคะ นี่ก็จะได้ ดินน้ำมัน2ก้อนที่เป็นท่อนยาวๆนะคะ แบบนี้นะคะ2ก้อนนะคะ
บำรุงไว้ไม่ละเลยต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา
แล้ว นักเรียนพยายามแบ่งให้ครึ่งกันครึ่งครึ่งกันนะคะ
ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูก
เสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็นำดินน้ำมัน2ก้อนนี้
ได้เก็บผล คอยบำรุงไว้ไม่ละเล
ดูเทียบกันสิ ว่าเท่ากันยัง
ย
นักเรียนก็นำดินน้ำมัน2ก้อนนี้มา ประกบกันแบบนี้นะคะ นักเรียนก็นำดินน้ำมัน2ก้อนนี้มาประกบกัน และนักเรียนก็บิดนะคะ
ไว้ได้ใช้สอย
นักเรียนดินน้ำมันมันจะต้องนิ่มๆหน่อยแต่ที่คุณครูให้ไปก็คือมันก็จะนิ่มนะคะ เพราะเป็นดินน้ำมันอย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตรายด้วย
ปลูกไว้ได้
นักเรียนก็บิด
ร่มเงา
พอบิดปุ๊บ
ส่วนไม้
นักเรียนก็
เราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกนี้ได้เก็บผลกินอร่อย
จะได้ ต้นไม้ ซึ่งมี 2 แถบนี้นะคะ
เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเล
คุณครูจะบิด มันก็จะกอดกัน บิดอีกอันหนึ่ง
ย
บิดข้างนึง แล้วเนี่ยก็นำกิ่งไม้ อันนี้เป็น2กิ่งนะคะ กิ่งไม้ออกมา เอาต้นไปแก่ ต้นมันจะเตี้ย นี่จะได้กิ่งไม้2กิ่ง ดินน้ำมันมันจะต้อง ไม่แข็งเกินไปนะคะ แล้วเนี่ยก็จะได้เป็นต้นไม้2กิ่งอย่างนี้นะคะ
ได้อาศัยร่มเงา
ค่อย เอา
ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย
กิ่งออกมาแบบนี้ แล้วเนี่ยก็กดตรงกลาง
ไม่พ้นปลูกนี้ได้เก็บผลกินอร่อย
ตรงนี้นะคะให้มันบุ๋มๆ ให้มันบุ๋มๆแบบนี้นะคะ
เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย
แบบนี้ จะได้ต้นแล้ว
ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา
ได้ต้นแล้ว ไม่ต้องต้นสูงมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ม
ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกนี้ได้เก็บผลกินอร่อย
เอาต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ นำดินน้ำมันสีเขียว นะคะ มาปั้นเป็นก้อนๆกลมๆอย่างนี้นะคะซึ่งครูได้ปั้นเสร็จแล้ว
เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเล ย
กลมๆ แล้วนักเรียนก็บี้ให้มันเป็น แบนๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ นักเรียนให้เป็นวงกลมแบนๆนะคะ นักเรียนก็บี้ลงไปนะคะ เป็นแบบนี้
ไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย
ได้ละ 2 ก้อนนะคะ นักเรียนปั้นออกมาเป็น2 ก้อนนักเรียนก็วางไว้
ได้เก็บผลกินอร่อย เราต้อง
2ก้อนนะคะ
คอย
และนักเรียนก็ปั้นดินน้ำมันสีเขียวอีก ให้เป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่คุณครูปั้นนะคะ อาจจะเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวแก่นะคะ ก็นักเรียนก็ปั้นกลมๆเล็กๆสักประมาณ10ก้อนนะคะ เป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ นักเรียน เมื่อปั้นเสร็จแล้วเป็นกลมเล็กแบบนี้ นักเรียนก็ใช้วิธีการ นี่ คลึงตรงปลายๆใช้นิ้วนะคะ เนี่ยใช้นิ้ว
เก็บดอกไว้ได้
คลึงตรงปลายๆอย่างนี้ มันจะเป็นเหมือนหยดน้ำนักเรียน
กิน
แบบนี้นะคะ
เราต้อง
และนักเรียนก็บี้
ไว้ไม่ละเลย
กดไปปึ๊บ กดไปนะคะ อันนี้เราจะปั้นเป็นไม้เป็นใบกลมๆ เมื่อกดไปแล้ว นักเรียนก็นำมาติด อันนี้ครูใช้สีเขียวอ่อน นำมาติดนะคะ นำมาติดให้รอบเลย
บำรุงไว้ไม่ละเล
ติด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  ติดให้รอบเลยแล้วก็กดลงไปปึ๊บ อย่างนี้นะคะ แล้วไงก็นำมาติด กดไป หมุนกลมๆนะคะ แล้วไงก็ นำมาติดให้รอบนะคะ นักเรียนคะ จะเป็น2ชั้นนะคะ จะเป็น2ชั้น
ต้นไม้ปลูกไว้
ทำให้เป็น นักเรียนทำติดให้รอบก่อน ติดให้รอบก่อนเลยนะคะ
ไว้ได้ใช้สอย
ติดให้รอบก่อนนะคะ
ได้เก็บผล
ให้1รอบผ่านไปก่อน
ต้อง
นะคะสมมุตินักเรียนติดรอบแล้ว
คอย
ติดรอบ คุณครูยังติดไม่รอบเลย
อาศัยร่มเงาส่วนไม้ดอกเรา
เราก็ติดไปให้รอบๆแบบนี้นะคะ นักเรียนมันจะเป็นแบบนี้ คือชั้นที่1นะคะ และดินน้ำมันที่เหลืออีก นักเรียนก็ซ้อนเป็นชั้นที่2ค่ะ อย่างนี้มันก็จะสวยดี แต่ถ้าเกิดว่านักเรียน คุณครูช่วยให้นักเรียน
ต้นไม้ปลูก
นี่ค่ะ
ได้อาศัย
อันนี้สามารถติดตรงกลางได้ นี่นักเรียนก็เลือกเอา แต่ถ้าเกิดนี่ติดตรงข้างๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดนักเรียนปั้นหัวส้ม นักเรียนก็ติดอยู่ระหว่างใต้กลีบได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้นไม้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูได้เลย นี่คือต้นไม้ของคุณครูค่ะ
เราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม่พ้นปลูกนี้ได้เก็บผลกินร่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราต้อง
เรียบร้อยแล้ว
บำรุงไว้ไม่ละเลย ต้นไม้ปลูกไว้ได้